สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเหรียญรุ่นสามพิมพ์รูปไข่บล็อกกรรมการเนื้ออัลปาก้าออกปีพศสองพันห้าร้อยสี่จังหวัดปัตตานีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้าจุดสังเกตแรกนะครับบล็อกกรรมการนะผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับอยู่ด้านในพื้นอักขระนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยบริเวณตรงอักขระด้านในนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับแตกคมนูนขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็คือพิมพ์รูปไข่บล็อกกรรมการนะครับผมเป็นรุ่นสามนะเป็นจุดสังเกตนะครับผมในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเป็นแนวนอนนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงใบหน้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกเป็นแนวนอนนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองนะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้พื้นช้างนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวเฉียงนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมใต้พื้นช้างนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับเป็นแนวเฉียงนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับผมจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันบริเวณนะครับผมตรงพื้นใบหูด้านในนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับจะต้องเป็นเส้นลวดคมเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นด้านในใบหูนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่นะครับผมในการพิจารณาของผมในแนวผมตะแคงให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันบริเวณนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัววอแหวนเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะเป็นเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงตัววอแหวนเนี่ยตรงปลายตัววอแหวนเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแต่เป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมันนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับผมว่าเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะมุมด้านหน้ากัน บริเวณตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกัน พื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลาง บริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะ อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับฝั่งซ้าย จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะแล้วผมจะเลื่อนมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมฝั่งขวามุมล่าง ถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะ อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะ เห็นไหมครับพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับแล้วเส้นลวดอักขระเนี่ยจะหนานะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าหลวงปู่ทวดนะ บริเวณใบหน้าหลวงปู่ทวดเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปดูนะจุดสังเกตนะครับผมบริเวณนะด้านหลังกัน บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงอักขระมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นขนแมวนะครับเป็นแนวนอนนะครับหลายๆเส้นเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะจะมีเส้นลวดนะครับขนแมวนะครับเป็นแนวนอนนะครับอยู่บริเวณตรงนี้หลายๆเส้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกัน ผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวคอควายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวคอควายบริเวณตรงนี้จะเป็นปลายแหลมนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวคอควายบริเวณตรงนี้เส้นลวดเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกัน ผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับผมคมนูนขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงปลายตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเส้นลวดด้านล่างเนี่ยจะเฉียงขึ้นไปข้างบนนะและด้านบนไหนก็จะเฉียงลงมาข้างล่างลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามนะในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับมุมฝั่งขวามุมล่างเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตรงนี้นะครับผมอาจจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นใบหูมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดหนานะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นใบหูด้านในมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นแนวเฉียงเล็กน้อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้เส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะแล้วก็จะมีเส้นกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงพื้นเนี่ยจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะเนอะเล็กน้อยเท่านั้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะพระเครื่องที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยสภาพเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมฝั่งขวามุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องนะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ให้แล้วนะครับผมเส้นลวดอักขระเห็นไหมครับก็จะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะแล้วก็จะมีเส้นกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าหลวงปู่ทิมบริเวณใบหน้าหลวงปู่ทิมนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะของด้านข้างเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ มีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะ อันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมมุมด้านบนฝั่งขวานะถ้าไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับลักษณะการตัดนะจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวาด้านข้างนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงตูดเหรียญมุมตรงกลางนะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ